เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับในคลิปนี้นะผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการปั๊มยอดวิว TikTok นะครับผม ยอดวิว TikTok นะครับผมนี่แหละคนชอบมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยในการเปิดการมองเห็นนะแล้วขึ้นหน้าฟีดซะด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมมันดีนะมันดีมากเลยนะส่วนบริการผมก็จะเป็นบริการของทาง Followthai นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าเราต้องทำขั้นตอนยังไงบ้างนะครับผมไปกันเลยตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในไลน์นะครับผมอันดับแรกเลยเราต้องกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมเป็นรูปคนบวกนะครับผมตรงนี้เลย ปึ๊บข้างบนนะพอเรากดเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันจะเข้ามาหน้านี้ให้เรากดไปที่ค้นหาครับเป็นรูปแว่นขยายครับ ค้นหานะครับผมคราวนี้ให้เราใส่ ID ครับผมใส่ตามผมเลยนะครับผมก็คือ @pumpfollow ครับผม @pump ครับ pump ครับ follow ครับ เท่านี้ครับผมง่ายนิดเดียวครับผมเสร็จแล้วนะพอเราทำเสร็จปุ๊บนะครับเช็คดูว่าพิมพ์ถูกหรือเปล่านะและให้กดที่แว่นขยายครับถ้าเรากดที่แว่นขยายปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ครับนี่เลยครับผม Followthai นะเจอแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดเราขึ้นอย่างอื่นก็ไม่ใช่นะผมไม่ใช่แนะนำให้พิมพ์ใหม่นะพิมพ์ใหม่ให้ถูกต้องนะครับผมโอเค คนที่ยังไม่เคยแอดเพื่อนก็แอดไปเลยนะครับผมคนที่แอดแล้วก็สามารถไปคุยไปถามไปซื้อบริการได้ทันทีเลยนะครับผมมาเข้ามาหน้านี้เลยนะครับอันดับต่อมานะผมก็จะทำการสั่งซื้อ นะครับ ซื้อยอดวิวครับผมให้เราพิมพ์ว่าซื้อยอดวิวไปเลยครับซื้อ นี่ครับ คราวนี้พอเราพิมพ์ไปปุ๊บเราก็รอดูพนักงานเขาจะว่ายังไงต่อนะครับผมแต่ถามว่าคุยเพราะพูดเพราะตอบเร็วนะครับพนักงานแอดมินนะ มาแล้วครับผมสวัสดีค่ะ นะครับ ได้เลยค่ะคราวนี้ให้เขาไปค้นหาโปรโมชั่นต่างๆมาเลยนะโอ้มาแล้วครับโปรรายการมาแล้วครับผมรายการเรทราคา น่าสนใจจริงมาดูดิ โอ้เรทราคาดีซะด้วยนะครับผมมี 1,000 สูงสุดอยู่ที่ 100,000 วิวนะครับผม เนี่ยตรงนี้นะครับผมจะเอาไหนดีเนาะ ดูแล้วมันเริ่มมีแถมตั้งแต่ 2,000 นะครับผม 2,000 ผมก็ ผมจะลงไปที่ 10,000 วิวครับเพียง699นะครับผม699 บาทนะครับฟรีอีก 2,000 นะทุกคน เนี่ยยอดวิว TikTok นะครับของร้าน ของที่ร้านเรทราคาตามนี้เลยค่ะงานไวไม่ใช่รหัสผ่านค่ะ โอ้ทางร้านเริ่มงานได้ทันทีไม่ต้องรอคิววู้สุดยอด เอาเป็นว่าบอกเขาเลยครับผมเราจะซื้อที่ 10,000 วิวครับราคา699 บาทนะครับผม699 บาทฟรี 2,000 นะประมาณนี้นะ เขาบอกว่าสนใจกี่วิว 10,000 ครับผม 699ครับผม บอกละเอียดหน่อยต้องบอกละเอียดหน่อยเผื่อบางทีเราพิมพ์ผิดไปอย่างเงี้ยเผื่อว่าเบิ้ลศูนย์ไปนี่ซวยเลยนะ <laughs> นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ใส่ QR code นะดูดิ QR code ตัวนี้นะผมเราสามารถสแกนจ่ายได้ทั้งธนาคารทุกธนาคารนะผม แล้วก็สแกนจ่าย True Money Wallet ได้ด้วยนะครับผม ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะ ดีมากๆเลยครับผมเขาบอกว่าชำระตามบัญชีนี้เลยนะ ก็ตามนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไป จ่ายชำระค่าบริการนะโอนให้เขาก่อนแล้วก็เอาใบเสร็จมาส่งเขานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปโอนก่อน เอาละครับตอนนี้ก็ทำการโอนจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็ต้องส่งใบสลิปใบเสร็จส่งให้เขาไปนะครับเพื่อยืนยันว่าเราทำการโอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค นี่ครับผม699 บาทนะครับผมแล้วคราวนี้ให้เขาตรวจสอบดูว่ามีเงินเข้าจริงหรือเปล่านะครับ ใช่เงินของเราไหมหรือว่าใครยังไงนะครับจะได้รู้นะฮะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าผมโอนจ่ายนี้สำเร็จแล้วครับผมก็คือตรวจสอบเรียบร้อยนะครับส่งลิงก์ TikTok มาเบยครับผมเดี๋ยวเราไปส่งลิงก์ TikTok กันนะครับผม อันดับแรกผมจะต้องเข้าไปที่ TikTok ก่อนเลยนะครับ ไปที่ TikTok ครับไปที่โปรไฟล์ครับ คราวนี้เราก็หาดูนะครับอยากได้ยอดวิวตัวไหนครับ ผมอยากได้ยอดวิว อันนี้ยอดไลค์ใช่ไหม ผมจะเอาตัวนี้แล้วกัน นะครับเราเข้ามาที่ตัววิดีโอของเรานะให้กดไปที่จุด3จุดด้านล่างครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะทุกคนให้เรากดคัดลอกลิงก์ครับผมหาครับเลื่อนหาดูนะ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมเนี่ยเจอแล้วนะครับนี่ครับคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับเป็นรูปโซ่นะครับผมเป็นวงกลมสีม่วงนะกดไปเลยครับ แล้วเราก็จะได้ลิงก์มานะครับผมเอาลิงก์ตัวนี้ไปให้เขาครับ วางลิงก์ลงไปครับ เรียบร้อยนะครับผมคราวนี้ก็ รอดูให้เขาตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ เริ่มปั๊มเลยนะครับประมาณนี้นะง่ายนิดเดียวนะครับ โอเคครับมาแล้วครับผม เขาก็บอกว่าตอนนี้คุณมีอยู่2ยอดวิวนะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็รอยอดขึ้นได้เยยนะฮะ คราวนี้เราก็ต้องรอจนกว่ายอดจะขึ้นครบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูผมจะตัดข้ามไปตอนช่วงที่ยอดมันขึ้นครบแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ส่งงานแล้วนะครับจากทางพนักงาน Followthai นะครับผม เขาบอกว่าตอนนี้ได้มาแล้ว 11,000K 11K แล้วนะครับผม 11K นะ ก็ส่งงานเรียบร้อยขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวิดีโอของเราเป็นยังไงบ้างครับ นี่ refresh สักหน่อย refresh สักหน่อย โอเคครับผม ดีเลย 11,000K จริง ๆ ด้วยนะครับผมไม่ได้โกหกนะของแท้และแน่นอนนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับ เนี่ยครับผมทำง่ายทำเร็วราคาถูกใจด้วยครับ ก็ถือว่าดีนะ ราคาถูกก็ถูกมากจริง ๆ นะ เออแล้วมีแถมฟรีมีอะไรอีกมากมายนะทุกคน ถ้ายังไงก็มาลองดูกันก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับแอป Line Official Followthai นะครับผม Followthai ก็ปั๊มบ่อยๆ ปั๊มดีนะครับผมสร้างให้ดูดีมากเลยเห็นไหมเนี่ยสามารถปั๊มยอดผู้ติดตามต่างๆไลค์แชร์ Facebook ปั๊มไลค์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ง่ายดีนะผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye bye ครับผม